สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหมูจะมาทำเมนูกุ้งคลุกฝุ่น วัตถุดิบหลักของเราก็คือกุ้งจ้า ขั้นตอนแรกนะจ๊ะ แกะเปลือกกุ้งจ้ะ และเราจะใช้ไม้จิ้มฟันเอาเส้นดำออกจ้า แกะเปลือกกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ใส่ซอสหอยนางรมโลโซเดียม ข้าวคั่วจ้า พริกป่น ผักชีฝรั่ง หอมแดง ผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ และใส่แป้งทอดกรอบลงไปจ้า ขยำทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งจ้ะ และเราเอาไปทอดให้กรอบกันเลย คีบกุ้งลงไปทอดเลยจ้า กุ้งสุกแล้วนะจ๊ะ เอามาพักสะเด็ดน้ำมันจ้า กุ้งทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราเอามาคลุกฝุ่นกันจ้า ใส่พริกป่น ข้าวคั่ว แล้วคลุกให้เข้ากันจ้า เสร็จแล้วจ้า กุ้งคลุกฝุ่น